ข้างหน้ารถ ไม่ได้มาติดตรงนี้
นู่น ไกลๆนั่นเลยครับ ซื้อ
อันนี้ก็หาดเขาเรียกหาดน้ำริน
หาดน้ำลิ้นใกล้ถึงแล้วแม่เห็นทะเลแล้ว
ปลาหมึกย่าง
เดี๋ยว
ที่เยอะแยะเลย
สงสัยชอบกินปลาหมึก
โอ้
เย
เออ
โอ้ยน้
ได้มาเก็บหอยแล้
้
ำลูก
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตอนลงจากรถกันเลยนะครับ
น้ำขึ้นนะ เดี๋ยวเรามานั่งเดี๋ยวก็มีของมาขายเอ่งแหละ
นี นั่นเลยครับเรือเพียบเลย
ไม้
นั่นก็เรือปะประมงครับตกปลากัน
สวยมากเลยทะเล โอ้สวย เห็นไหมติดโควิดแล้วแบบทะเลสวยมากเลย เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ทะเลระยองค่ะ ใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะหาดน้ำรินค่ะ สวยมากเลย ตื่นเต้นมาก เด็กก็ตื่นเต้นคนแก่ก็ตื่นเต้น
คนละสอง
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะกางร่มให้เด็กร้อนค่ะ
หอยเพียบเลย
แดดร้อน ถ้ามาก็ถ้าใครจะมาเที่ยวเนี่ยหาร่มมาเนี่ยค่ะ มาตั้งอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะได้นั่งได้สบายๆนะคะ
หอยเยอะมาก
ค่ะ หอยเยอะมากเลยค่ะ
มาขูดขูดให้น้ำมันขึ้นออกกันมันจะได้ไหล ได้ทำปลาค่ะ บ่อน้ำ เขื่อนข้าง
นี่ไปนี่
เขื่อนข้างเขื่อนอุ้ยเพียบเลย
เอาตัว เอาตัวใหญ่ก่อน
หอยค่ะ อันนี้หอยอะไร หอยเสียบเนาะ
แม่
หอยเสียบเยอะมากเลยค่ะ
แม่
น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดแล้ว เออคนมันนักท่องเที่ยวไม่ได้มาเที่ยวเยอะบ่อยไง
ร้อนมาก
จับเลย
มันก็เลยทำให้หอยอะเยอะขึ้น
อุ้ยเจอแล้วเปลือก
ตัวเล็กไม่เอานี่นี่
จะเอา
หืม
อย่างดีนะสร้างสร้างบ่อน้ำอะเอาไว้ก่อน
นี่ นี่
ได้ไหมไหนโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อยดิ
วางเทเลยชีวิตเลยโอ้ยแฟน
หอย เจออีกแล้ว
ไหนโชว์แม่หน่อย โชว์หน่อย โชว์เข้ากล้องหน่อย
อุ้ยใหญ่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 
โอ้
ลื่นลื่นลื่น
ย โอ้ย
แม่ เอาไปใส่ได้ไหมตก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 
เออตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก
ทำเขื่อนทำเองพังซะแล้ว
เออเออ
อุตส่าห์สร้างเขื่อนมา
โอ้ย
เย้สร้างเขื่อน
สวยมากเลย
เขื่อน
นู่นมีคนตกปลาด้วย
นี่ มาให้ด้วยมาให้ด้วย จับแล้ว นายเจอหอยเพียบเลย
นี่เป็นเรือ หาปลา ของชาวประมงพื้นบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เขากำลังออกไป หาปลากัน
ใช่ได้ ป้า
พี่บอลมาช่วยกันคุยแล้ว
ป้าไปไปบ้านของแกนะ เจ้าหอย เฮ้ยน้องแฟงพอพอมันอยู่ในน้ำขยับกันใหญ่เลย
เวลาเราจับมันก็ไม่ขยับพี่โฟนเนี่ยมีแต่ตัวกระดึกกระดึก
นี่นี่เห็นป่ะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
มีแต่ตัวในดินไปเลย
ได้
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
ครับ เฮ้ย
เนี่ย
อ้าวหวัดดีเจ้าหนอนน้อย
ป้าบี
เจยเจย
หอยไม่ใช่หนอน
เนี่ยหอยตรงนั้นน่ะเห็นป่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยดูสิ
นี่แม่
โชว์โชว์ที่กล้องเลยลูก
หอยตรงนั้น
นี
โชว์ที่กล้อง
เดี๋
่
เลย
ยวเอาไป
ถอยไปอีกถอยไปอีก
เดี๋ยวเอาเอาไปล่อล่อน้ำเดี๋ยวมัน
หอยตรงนั้นเลย
นี่ค่ะ
ก็ขยับได้ครับ
โอ้ยหอยบานเตเลยเนี่ย
เอาไปไว้ในน้ำมันก็ขยับได้
ว้าย
อ้าวเนี่ยบาน
อุ้ย
ตัวกระดึกกระดึกเนี่ยกระดึกกระดึก
มันชุมเออ
นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
ชุมจริงๆอ่ะที
อุ้ยแม่ได้เพียบเลยหอย
ทีหือมันชุมจริงๆนะ
มาเอาตรงนี้ก็ได้เพียบ
นี่แม่
นี่
เลย
แม่
นี่
นี่
ขอขอกระติกอันหนึ่งนะจะไปเติมน้ำใส่
นี่
เออ
นี่ทุกคนดูทุกคนดูนี่เห็นไหมนี่
เยอะเลย
นี่
นี่นี่โอ้ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่
แฟงคนเดียวแต่เต็มแก้วเลย
นี่เลยนี่เห็นไหมนี่
นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่โอ้ยนี่นี่นี่
เนี่ย เนี่ยปูแบบนี้เดี๋ยวยายกินแบบนี้ไม่เอา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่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 
เออเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
นี่แม่
โอ้ยนี่เลยเห็นไหมโอ้ยกำลังกระดึบ
แม่
โอ้ยเนี่ยกองมันเลยเนี่ย
กระดึบเลยเยอะ โอ้ยเยอะมากเลยอะ เยอะมากเลยนี่เห็นไหมนี่
คุมคุม
แม่
นี่โอ้ยนี่
เอามาใส่เอามาใส่เลย
โอ้ยนี่นี่เห็นไหม
เอามาใส่ในน้ำ
กำลังนี่เห็นไหมเนี่ยโอ้กระดึบเลยโอ้ยเต็มเลยอะ
ปูเนี่ย อะไรนี่ เยอะแยะเลย
นี่
โอ้ยเต็มเลย
แม่แม่ใส่เลยใส่เลย
โอ้ย โอ้ยเยอะเลย
แฟงไปจับแฟงอยู่ในร่มไป
เราเลือกเอาตัวใหญ่ๆลูกตัวใหญ่
ครับ
เดี๋ยวครับนะ
อ้าวก็จับที่ไรเจอแต่ตัวเล็กหมดเลย
ๆนี่โอ้นี่นี่กำลังเลยนี่เห็นไหมนี่
หุยหุยหุย
อืมอืมอืม
ฮะ
อืมอืม
นี่
กำลังดีเลยไป
อืมนี่
แม่
นี่
แม่
นี่นี่อีกนี่เห็นไหมนี่
แม่ลองลองดูในนี้ดิขยับยัวเยียเพียบเลย
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เย่เจออีกแล้ว
อุ้ย
โชคดีจัง
เยอะมากเลยทุกคนเลยเห็นไหมเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่เนี่ยเห็นไหมอุ้ย
แม่ที่ แม่ แม่
ตัวกระดึก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่อุ้ยฮะ
แม่แม่ฟังก่อนสิ ที่มันอยู่ที่อื่นไม่ขยับเพราะมันต้องการ การอาศัยอยู่เอา
เอ้ยเอ้ย
เอาไปล่อนน้ำก่อนสิแม่
เอ้ ยฮะ
เอาไปล่อนน้ำก่อน
ใช่เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำอีกทีโอ้โหเยอะแยะเลยเห็นไหม
เยอะมากเลยครับ
โอ้ยเยอะมากเลยนี่
วันนี้ค่อนข้างโชคดีหน่อยเพราะเตรียมตัวเสร็จเร็ว
นี่อีกนี่นี่
อุ้ย
นี่กำลังนี่เลยเห็นไหมดูมันต้องเลี้ยงนี่เห็นไหมคะนี่มันโผล่มาจากดิน
แม่
เยอะแยะหมด
นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่เห็นเลยเห็นไหมนี่ เวลาที่เราขุดนะมันก็จะโผล่มาแบบนี้ค่ะออกมาก่อนเลยค่ะ
เล่นเล่นไปเป็นหนึ่งหนึ่งระยะแม่ แม่
วันนี้ดีใจมากที่ได้มาทะเล
อืม
แม่
อยาก
หืม
นี่มาดูกันเลย เนาะน้ำทะเล
เดียวแต่มันก็เน่าแล้ววันต่อไปมันก็เน่าตายแล้ว พี่บอสเลี้ยงหอยไม่ได้หรอกวันเดียวมันก็เน่าแล้ว เอาไปกินก็พอแล้วมั้ง
เด็กรู้สึกสนุกสนานมากค่ะ อัดอั้นมานาน อยากมาหลายรอบแล้วแม่ก็ไม่ให้มา เนาะ เพราะว่ามันยังดูไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วคนเยอะด้วย แต่วันนี้โล่งดีค่ะ เรามาเช้ายังไม่ค่อยมีคนเลย
อุ้ย
อันนี้ใหญ่มากเลยนะคะนี่โอ้
อุ้ยเจอแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ๆเลย
ใหญ่มากเลย
อ้าว นี่มันเปลือก
อุ้ยไหนดูน้องฟอสดูในมือลูก
อุ้ยใหญ่กว่าตัวอื่นๆเลยครับ
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใหญ่กว่าตัวอื่นเลยใหญ่มากไปกินกัน
พักยก
เดินไป
เดี๋ยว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 รองเท้ารองเท้า
รองเท้าไหมวะเนี่ย
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
อยากกินส้มตำ
โอ้ยหาเธอโอ้โห ไปเล่นน้ำทะเลกันมา สนุกแล้วก็
เอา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 
เขาเก็บค่ะ เขาเก็บว่าวสายไหม เขาเก็บว่าว
ซื้ออ่ะ มันสี่ร้อยสามสิบบาท
จานห้าสิบบาทเลย นะ
อืมเป็นไฟ
หมุนก่อน
ปกติมันจะมีซาเล้งที่ขายแต่ว่ามันเช้า
มาช่วยกันโควิด
แล้วก็ต้อง
น้ำเหมือนมันเหมือนจะไม่ โอ้โหนอน นอนไม่โดนหน้าผากเลยนอนเนี่ย ว้าว ไอ้นี่นั่งนะ เฮ้ย ทำไม อ้า ช่วยนะ เออ แล้วขึ้นมาก็กระโดด
นะไปเก็บหอยกันต่อ
เยอะมากเลย เยอะมากเลย ว้าวโอ้
ล้างเอามาล้างดิน
กำลังคัดไซส์นะคะ คัดไซส์ เอาทรายออก ก่อนที่เราจะเอาไปเราก็ต้องเอาทรายให้มันคาย ดินออกสักคืนหนึ่งค่ะ
หนึ่ง
เยอะเลยเข้า
ใหญ่
น้อย
ถ้ามันถ้าพี่โฟโดนหนีบอ่ะ
มาหา อ่ะไม่เจ็บหรอกตัวยังเล็กมันหนีบไม่เป็นเลย
โอ้ไม่หนีดอก
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ดูดิปูลูกปู
ไปล้างมือมา
ไปเดี๋ยวอีกสักครู่
เย้
เราก็จะกลับกันแล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็ไปเล่นน้ำกันเนาะ
สนุกอ่ะอยากอยู่อีกแม่อยาก
เอออยากดูอีก
อืม ไปมันร้อนแล้วลูกไปเดี๋ยวได้กลับไปเอาไปเล่นน้ำ
อุตส่าห์สร้างตั้งนานเลยนะอันนั้นอ่ะ
เอาเร็วบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ทะเล ทะเลคิดถึงมานานมาก
เออเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วบ๊ายบาย
เย้ มาแล้วมาแล้วน้ำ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 กินเลยใช่ไหมน้องเพลง
มาเล่นเลยไหม ฉลองวันอยู่
ที่เราเห็นนู้นไกลๆฝั่งนู้นนู่นจะเป็นท่าเรือมาบตาพุดนะคะ ค่ะ เป็นนิคมอุตสาหกรรมอะค่ะ
โอเค ไม่ต้องตักได้แล้วน้องเพลง
สวยค่ะแต่ยังสวยอยู่ทะเลสวยค่ะ
เดี๋ยวน้ำก็ออกหมดอุตส่าห์สร้างตั้งนานแล้วว่า
มีน้ำแบบ เสียงคลื่น
ไม่ต้องขุด มามาเล่นกันไหมไม่ต้องขุด
หืม
เหลือเพียบเลย
อ่าขนไปก่อน ไปเดี๋ยวแม่ขนไปเก็บก่อน